ไม่ได้ หลายคนไม่เข้าใจสันปันน้ำ หลายคนพยายามบอกว่าไทยกับฝรั่งเศสใช้หน้าผาในการแบ่งทำให้ไม่เข้าใจมากขึ้น ล่าสุดมีการประโคมข่าวว่าเขมรเข้ามายึดผาอินทรีที่จังหวัดบุรีรัมย์แล้ว ซึ่งเจตนาเหมือนเดิม ปั่นข่าวขึ้นมาเหมือนที่แอดมินว่าไว้ หลังน้ำท่วมหาดใหญ่จะกลับมาปั่นข่าวเขมรต่อ เพราะว่าเงียบไปหลายวันแล้ว กองทัพภาคที่สองออกมาชี้แจงว่าเขมรเข้ามายึดผาอินทรีไม่เป็นความจริง ไม่มีทหารเขมรเข้ามาตั้งฐานในเขตของไทย ไม่มีการสร้างถนน ภาพถ่ายดาวเทียมไม่ปรากฏความเคลื่อนไหว และกองทัพภาคที่สองอยู่ระหว่างการดำเนินการแจ้งความเอาผิดกับผู้เผยแพร่ข้อมูลอันเป็นเท็จก็ต้องแบบนี้ ไม่งั้นปั่นข่าวไม่จบ น่าจะทำนานแล้ว ส่วนผู้ชมก็พิจารณาข่าวสาร มีประสบการณ์โดนปั่นหัวมาเยอะแล้ว อย่าเป็นเหยื่อให้กับพวกนี้ มาหลอกเอายอดวิวนะครับ